นับแล้วเก็บเอาไว้ นี่คือจำนวนทองที่พี่มิวทำได้
ครับ
นะฮะ ซึ่งต่อไปจะเป็นตาของผู้โชคดีทั้งห้าท่าน โดยที่ทั้งห้าท่านจะทำได้เหรียญทองเท่าไหร่ก็ได้ แต่ขอให้ใกล้เคียงกับพี่มิวมากที่สุดแค่นั้นเลย จะน้อยจะมากไม่มีปัญหา ขอให้ใกล้เคียงกับพี่มิวมากที่สุด
ซึ่งซึ่งเราซึ่งเราจะไม่เฉลยนะว่า
อ่า เราจะไม่เฉลยด้วยว่าของพี่มิวมีเท่าไหร่ตอนนี้
อ่า
อ่าอ่ะขออนุญาตนะฮะ พี่มิวช่วยแปลเพิ่มเติมเล็กน้อยฮะ
แปลว่าอะไรนะ
<laughs> ทำยังไงก็ได้ให้ทองเหลือใกล้เคียงกับของพี่มิวมากที่สุด
So you guys have to do whatever and get the gold ball close to my number. Alright? Ready?
โอเค เพิ่มเติมเล็กน้อยครับ เพิ่มเติมเล็กน้อยนะฮะสำหรับในจานที่คุณทำได้ ถ้าคุณได้ออกมาเป็นลูกปัดสีทอง ได้ไปหนึ่งแต้มครับ แต่ถ้าคุณได้เป็นสีรุ้งหรือสีไข่มุกแบบนี้ โดนลบหนึ่งแต้มครับ
ฮะเหรอฮะ
ใช่ฮะ เอาละฮะ
อ่ะยากแล้ว
if ยากละ if you get a gold gold piece plus uh, one point you get one point but if not other piece you negative one point ใช่ไหมฮะ
Minus one
ผมพูดถูกไหมเนี่ย
ถูกแล้ว
ถูกนะ ถูกนะ โอเคครับผมอ่ะ
เกมเกมยากเหมือนกันนั้น
เกมยากเหมือนกันเกมยากเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่ารางวัลของเรามันยิ่งใหญ่มากไงฮะ เราเลยต้องเล่นเกมยากนิดหนึ่ง
ได้ครับ
โอเค มา พี่มิวฮะ ผมเข้าใจฮะ พี่นั่งนาน พี่ยืนยากใช่ไหม ขออนุญาตช่วย
ผม ผมขออนุญาต
ขออนุญาตช่วย โอ้ย โอ้ย นะฮะ แหม
เราเราเป็นเจ้าสัวร้านทองก็ต้องแบบอายุอานามหน่อย
เออ
นี่มัน character
เออ เป็น character ปะโทมา ซึ่งรอบต่อไปนี้จะเป็นของผู้เข้าแข่งขันของเราครับ ทั้งห้าท่านจะต้องทำการนั่งร่อนทองบ้างนะฮะ
ทุกคนคือต้องนั่งด้วย
เออ นะ เมื่อกี้เขาบอกว่า โอ้นี่พี่วินของเราบอกง่ายเลย เมื่อกี้นั่งวินเล็กกว่านี้ก็นั่งมาแล้ว